บทที่ สาม ความเสมอภาคและความเท่าเทียม หนึ่ง การศึกษาถึงหลักความเสมอภาค ในเบื้องต้นนั้นต้องศึกษาถึงแนวคิดและแนวพัฒนาการพื้นฐานของหลักความเสมอภาค รากฐานแนวคิดของหลักความเสมอภาค แนวคิดทางกฎหมายของความเสมอภาคในปัจจุบัน ได้รับการรับรองอย่างชัดแจ้ง โดยถือว่าเป็นบุคคลย่อมมีความเสมอภาคที่จะรับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเท่าเทียม สอง วิวัฒนาการแนวคิดของหลักความเสมอภาค แนวคิดเรื่องความเสมอภาคในสมัยตั้งแต่เดิมนั้นเกิดจากคำสอนของศาสนาคริสต์ที่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจและระบบทาสที่มีอยู่ในยุคโรมัน สาม ความหมายของหลักความเสมอภาค หลักความเสมอภาคนั้นมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับหลักเสรีภาพ เนื่องจากเป็นหลักที่จะทำให้การใช้เสรีภาพเป็นไปอย่างเสมอกัน ทุกคนหากแต่ใช้เสรีภาพสามารถใช้ได้ในเพียงบุคคล สี่ ประเภทของหลักความเสมอภาค แบ่งได้สองประเภทดังนี้ หนึ่ง หลักความเสมอภาคทั่วไป และความเสมอภาคทั่วไป เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคลทุกคนที่อาจกล่าวอ้างการกระทำใดๆของรัฐได้ สอง หลักความเสมอภาคเฉพาะเรื่อง หลักความเสมอภาคเฉพาะเรื่องคือ หลักความเสมอภาคที่ใช้เฉพาะภายในขอบเขตเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ห้า หลักเกณฑ์ของหลักความเสมอภาค หลักแห่งความเสมอภาคเป็นหลักเกณฑ์ที่ต้องปฏิบัติแก่บุคคลอย่างเท่าเทียมกัน แต่โดยการใช้หลักความเสมอภาคที่มีความหลากหลายในการปฏิบัติเนื่องจากสาระสำคัญของข้อเท็จจริงที่แตกต่างกันไป หก ความเสมอภาคของบุคคลสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ หลักความเสมอภาคของบุคคลสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญของประชาชนคนไทยได้รับการปฏิบัติจากรัฐอย่างเท่าเทียมกันเสมอมา โดยรับรองไว้โดยชัดแจ้งในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยหลายฉบับ เจ็ด หลักความเสมอภาคทั่วไป หลักความเสมอภาคทั่วไปเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคลทุกคนที่ได้รับจากรัฐ หากเรื่องนั้นไม่ได้มีการกำหนดไว้ในหลักความเสมอภาคเฉพาะเรื่อง แต่หากเรื่องใดมีหลักความเสมอภาคเฉพาะเรื่องกำหนดไว้ ให้พิจารณาไปตามหลักความเสมอภาคของเรื่องนั้น แปด หลักความสำคัญของหลักความเสมอภาค หลักความเสมอภาคได้รับการยอมรับว่าเป็นหลักกฎหมายทั่วไปที่มีความเท่าเทียมกัน รัฐธรรมนูญซึ่งถือเป็นหลักสิทธิเสรีภาพของประชาชนว่าจะต้องรับการปฏิบัติจากรัฐอย่างเท่าเทียมกัน เก้า สถานะของหลักความเสมอภาค หลักความเสมอภาคได้รับการยอมรับว่าเป็นหลักกฎหมายทั่วไปที่มีความเท่าเทียมรัฐธรรมนูญ ซึ่งถือเป็นหลักสิทธิเสรีภาพของประชาชน ว่าจะต้องยอมรับการปฏิบัติจากรัฐอย่างเท่าเทียมกัน สิบ การนำหลักความเสมอภาคมาใช้เป็นระบบกฎหมายไทยในปัจจุบัน พัฒนาการและแนวคิดเกี่ยวกับหลักความเสมอภาค มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับพัฒนาการของระบบกฎหมายสมัยใหม่อย่างมาก การปรากฏตัวของกฎหมายสมัยใหม่มีลักษณะที่สมบูรณ์เพียบพร้อม ตามหลักวิชากฎ สิบเอ็ด หลักความเสมอภาคที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญปัจจุบัน ได้มีการบัญญัติหลักความเสมอภาคทั่วไปไว้ในหมวด หนึ่ง บททั่วไปมาตรา ห้า และมาตรา สามสิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ความเสมอภาคทางการศึกษาของไทย เป็นความพยายามของทุกฝ่ายที่เข้าใจและเกี่ยวข้องในการยึดมั่นพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของชาติ ด้วยการศึกษาเพื่อไปเป็นต้นทุนในการผลิตผล ให้สังคมและสนองต่อความต้องการของประชาชนที่ต้องการศึกษาในฐานะผู้บริโภคเพื่อพัฒนาตน สรุป ความเสมอภาคในความเท่าเทียมกัน ความเสมอภาคถือเป็นหลักพื้นฐานของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยมนุษย์ทุกคนเกิดมาจะต้องได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน ในฐานะที่เป็นมนุษย์ โดยไม่ต้องคำนึงถึงคุณสมบัติอื่นๆด้วย อาทิเช่น ชาติ ศาสนา ภาษา ถิ่นกำเนิด เป็นต้น